สวัสดีครับ วันนี้นะเราอยู่ใน Nissan Leaf หกสิบสอง kWh แล้วก็เราจะขับไปเอ่อเที่ยวนะ เราจะไป Bergen แล้วก็จะไป Stavanger แล้วก็จะกลับมา ผมไม่ได้ขับทางนั้นตั้งนานแล้วนะ ตั้งโอ้เกือบหนึ่งปีแล้วมั้ง แล้วก็ เอ่อตอนเราจะไปเที่ยวนี้ผมก็จะคราวนี้ผมไม่ไม่ต้องรีบก็ได้เพราะว่าคนที่ขับ Leaf เขาไม่รีบไปไหนนะเขาขับช้าๆ แล้วก็ไปแอวใช่ แวะไปโน่นแวะไปนี่ เอ่อจอดพักหน่อย แล้วเราผมจะพยายามพาคุณไปเห็นวิวที่ไหนที่ไหนที่มันสวยดีเอ่อแต่ว่าผมไม่รู้มันจะมีคนเยอะไหมเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีโควิดแล้วก็คนนอร์เวย์ไปเที่ยวกันเยอะเลย แล้วก็บวกคนต่างชาติมาเที่ยวที่นี่เลยอะแต่ว่าก็จะดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะ เอ่อแล้วก็ วันนี้เราก็เพิ่งจะได้ยินข่าวว่านิสสันเขาจะทำนิสสัน Ariya ใช่ Ariya นี่สเปคดีกว่า Leaf แทบจะทุกอย่างเลย อืมแปลว่าคันนี้อ่ะเอ่อในอนาคตนะ อีก สองสาม ปีคงไม่มีใครอยากจะซื้อแล้วเขาจะซื้อ Ariya หมดเลย ใช่ แต่ว่ามันก็คงจะมีคนสนใจมือสอง แล้วก็ระหว่างนี้จนถึงปีหน้าหรือว่าเมื่อไหร่ที่มันออกมา คนก็คงอยากจะซื้ออันนี้อยู่ ใช่ โอเค แล้วก็เราก็เริ่ม ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเช้านะ หรือว่าเมื่อเช้าตอนนี้เที่ยงแล้ว <laughs> แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่เอ่อสิบแปด องศา อ่านิสสันนี่ใครก็รู้ว่ามันมันมันจะ overheat นะ ใช่อ่าถ้าเรา ขับที่มันร้อนหรือว่าขับนานนั่นแหละก็ แต่ว่าผมว่าคันนี้อ่ะ หกสิบสอง กิโลวัตต์ hour มันไม่น่าจะมีปัญหาเยอะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เราต้องขับช้าอยู่แล้ว แล้วก็แบตเตอรี่มันใหญ่กว่า อ่าเราก็จะดูนะ มันจะเป็นยังไง วันนี้ก็คงไม่มีปัญหา พรุ่งนี้อาจจะตอนเราใกล้จะมาถึงออสโล มันอาจจะเริ่มร้อนแล้วมันอาจจะเริ่มช้าลาดช้า ก็จะดูนะพรุ่งนี้ <laughs> โอเค นี่เราอยู่ที่ Bergen นะนะแล้วก็มันมีโบสถ์ที่นี่นี่ถ้าคุณน่าจะไปดูนะถ้ามานอร์เวย์ ผมไม่โชว์ ทุกอย่างนะถ้าที่จะไป Bergen มันจะเยอะไปอะแต่ว่าที่ผมรู้แล้วผมเคยมาผมก็จะให้ดูนะ แล้วก็ อันนี้นะ มันเป็นโบสถ์อันนี้สีดำไหมนะนี่มันไม่ค่อยใหญ่นะแล้วก็ ครั้งแรกที่ผมผมสับสนนะว่าคิดว่าเป็นคิดว่าเป็นโบสถ์อันนี้แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่โบสถ์อื่นเนาะโบสถ์อื่นเนี่ยมันจะต้องเป็นสีดำ อันนี้อ่ะใช่แล้วก็ คุณสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะต้องซื้อตั๋วที่โน่นก่อนแล้วก็เข้าไปดูได้แต่ว่าเราไม่เข้าไปหรอกเราจะแค่จะ ดูจากข้างนอกกันนะ มันทำจากไม้คงจะเก่ามากใช่ผมไม่ได้ Google ทุกอย่างมันเป็นยังไงเนี่ยแต่ว่า ก็แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเยอะนะแล้วผมคิดว่าโอ้มันจะมีคนโคตรเยอะ ไม่ใช่หรอ เนี่ย โบสถ์สีดำเนี่ยมันนี่มันไม่ใช่ ไม่ใช่อันเดียวที่นอร์เวย์นะมันก็จะมีหลายหลายโบสถ์นะที่มันคล้ายๆอย่างนี้มันจะเป็นทำจากไม้แล้วก็อาจจะสีดำหรือว่าสีอื่นนั่นนะ โอเคจาก ฝั่งนี้นะ แล้วก็ถ้า ถ้าคุณจะมาที่นี่ก็น่าจะมาตอนเช้า หรือว่ามาตอนเย็นมั้งเพราะว่าตอนนี้มันย้อนแสงนิดหน่อยนะกลางวันประมาณบ่ายสามเนี่ย แต่ว่ามันที่จริงมันเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะเนี่ยเพียงแต่ว่าเขาไม่ให้เขาไม่ให้เข้าตอน เขาปิดแล้วอะแต่ว่า มันอยู่ติดกับถนนเลยอะ ก็ public ไม่ต้องจ่ายแล้วถ้าแค่จะมาจะมาดูนะ ก็มาดูได้มาถ่ายรูปอะไรได้ เมื่อกี้ผมเข้าไปในนี่นะ ที่มันมีร้านอาหารแล้วก็ที่ซื้อตั๋วแล้วก็ผมก็มันมียามคนหนึ่งที่ใกล้ประตูเนาะ ผมก็บอกว่าจะเข้าขอห้องน้ำนะครับแล้วเขาก็บอกว่าห้องน้ำเป็นสำหรับลูกค้าที่ได้ซื้อตั๋วที่จะเข้าโบสถ์ ผมก็ว่าเอา โอเคก็ไม่ต้องเข้าก็ได้ว่าผมไม่ได้ plan ว่าจะไปดูโบสถ์แล้วแค่จะไปดูแถวนี้นะข้างนอก ก็เนี่ย คุณต้องเตรียมตัวนะว่าที่นอร์เวย์นะมันจะเป็นอย่างนี้นะบางที่มันแย่ไม่มีห้องน้ำให้ลูกค้าหรือว่าคนมาเที่ยวอะไรนะแต่ว่ามันมีอีก option หนึ่งก่อนเรามาถึงนี่นะ ประมาณไม่กี่กิโลเมตรสองสามกิโลเมตรมันมี มันมีห้องน้ำสาธารณะเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็มีที่ชาร์จด้วย ผมก็เคยจอดนั้นหลายครั้งเลยแต่ว่าตอนนี้เราไม่กลับไปนั่นเพราะว่าเราผ่านไปแล้ว นั่นน่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปหารถแล้วอยู่นี่จอดนี่ เดี๋ยวเราจะไป คงจะไปชาร์จมั้ง ดูก่อน ตอนนี้เราอยู่ในลาดอลชนลนะเป็นอุโมงค์ที่ไกลแบบยาวที่สุดในโลกนะ ยี่สิบสี่จุดห้า กิโลเมตรนะ แล้วก็มันมีไฟหลายสามที่นะมันจะมีไฟอย่างเงี้ยนะที่เราจอดได้แล้วถ้าจะถ่ายรูปมา แล้วมันจะสีมันจะต่างกันนิดหน่อย ผมชอบอันนี้ที่มันอยู่ใกล้เอลลอนมากสุดนะ หลายคนเขาก็จะจอดเหมือนคนเนี้ยเขาก็จะจอด แล้วก็ แล้วก็ถ่ายรูปกับรถ <laughs> ใช่ <laughs> แล้วนี่มันจะเสียงมันจะสะท้อนเยอะนะเนี่ย เนี่ยตอนนี้มันเงียบนะ แต่ว่าถ้ามันมีรถผ่านนะ มันจะเสียงดังมากเลยโดยเฉพาะจะเป็นรถบรรทุกอะ นะ <laughs> แล้วก็ โอเค แล้วก็สังเกตอีกอย่างนะถ้ามาที่นี่นะ มันจะมีมันจะเหม็นเยี่ยว ใช่ คนที่นี่ชอบเยี่ยวเยี่ยวไปเลย แล้วก็ระวังนะไปย่ำใส่เยี่ยวเนี่ย โอ้แล้วมันก็ไม่มีใคร clean เลยนะ ใช่เขาน่าจะอดนิดหน่อย แล้วก็ไปฉี่ที่อื่น <laughs> เออโอเค เดี๋ยวเราจะไปที่เอลลอนแล้วนะ โอเคเรามาถึงเอลลอนแล้วนะ แล้วก็เราได้ขับตั้งร้อยเอ้ยเกินสามร้อยกิโลเมตรเลยกว่าจะมาที่นี่ แล้วก็ตอนนี้เราก็ชาร์จเร็วหน่อยนะ เป็น สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด กิโลวัตต์ และอันนี้อ่ะที่ผมได้ ได้พูดถึงวิดีโอ เอ่อก่อนนี้ว่ามันจะมีบางที่นะที่เราจะได้ ร้อยสามสิบห้า แอมป์แทนแทนที่จะได้ ร้อยยี่สิบ แอมป์อันนี้มันมันให้ ร้อยสามสิบห้า มันก็เร็วขึ้นอีกนิดหน่อย แล้วก็ เอ่อที่นี่ก็เป็นเป็นที่ที่มันเหมาะถ้าจะจอดชาร์จเพราะว่ามันมีที่ชาร์จหลายอัน อันนี้ที่จริงมันแชร์กันได้นะเอ่ออีกคันหนึ่งก็ชาร์จได้ก็จะแชร์ได้ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีอีก อีกตั้ง สาม อันเลย สองอันนั้นมันก็แชร์ได้ก็ดีที่นี่อ่ะ มันมันมีที่ชาร์จเยอะแล้วก็ ถ้า ไปข้างหลังตึกอันนี้มันจะมี Ionity Charger เป็นรถสำหรับรถที่มี ซี ซี เอส แล้วก็นี่ก็มี Supercharger แล้วก็มี ร้านอาหาร เดี๋ยวเราจะเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปหาอะไรกินนิดหน่อยนะ โอ้โหแล้วที่นี่เขาก็มีอาหารน่ากินนะเนี่ย อันนี้เป็นลูกชิ้นเขาเรียก meatballs นะเฮ้ย อืม แต่ว่าเขาก็มีเบอร์เกอร์กับอย่างอื่นนะ แต่ว่าผมไม่อยากจะกินอย่างอื่นก็กินอย่างนี้อ่ะนี่นะอืมมีผักอะไรเยอะด้วย เราก็ต้องชิมแล้วมันเป็นยังไงเนี่ย มันจะล้ำอีกเนี่ย อืม อืม อร่อย อร่อยดีอืม แล้วอาหารนี่มันไม่ค่อยเลี่ยนนะอืม อืม มันก็มีผักอะไรเยอะด้วยก็ดี โอเค เรากินเสร็จแล้วนะ แต่ว่ามันมีปัญหานิดหน่อย เพราะว่าอ่า เราชาร์จแค่ สิบหกเอ้ยสิบเจ็ด นาทีนะ แล้วก็แอปมันบอกว่าชาร์จ หยุด แล้วผมก็เช็คดูว่าเป็นอย่างนี้นะ แล้วผมก็ลองสตาร์ทอีกทีหนึ่งก็เหมือนกันเปี๊ยบ มันมีปัญหากับ charger นี้ เมื่อกี้มี Eagles ลอง ซี ซี เอส ก็เหมือนกัน มาแปลว่า ที่ชาร์จอันนี้มันรู้ฮานี่บอกเฮ้ยมันรู้ มัน <laughs> ไม่ได้เป็นอะไรกับรถหรอก มันเป็นที่ชาร์จ ก็เอ่อ โอเคเราก็มีไฟฟ้านิดหน่อย แล้วฝั่งโน้นมันจะมีที่ชาร์จที่อื่นนะนะ แต่ว่า ช่างมันเราไม่ต้องไปเชหรือว่ามันว่าง อืม เออ เฮ้ยเดี๋ยวเราจะไปลองที่โน่นถ้าไม่ว่างเดี๋ยวเราก็ไปที่อื่นก็ได้ โอเค เราเอ่อย้ายมาชาร์จที่นี่แทน แล้วมันก็ work ใช่ อ่าตอนนี้ก็ e-Golf ย้ายมาที่นี่ใช่เมื่อกี้เราอยู่ที่ที่โน่นที่มัน ลุ <laughs> แล้วก็เอ่ออันนี้มันเป็น ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แต่มันแชร์ได้ก็ดีนะเอ่อ e-Golf นี่ได้ประมาณ สี่สิบ กิโลวัตต์ max แล้วก็คันนี้ก็เป็นตอนนี้ก็เป็นเกือบ ห้าสิบ ก็เราใช้แค่ เก้าสิบ กิโลวัตต์นั่นนะไอ้ก็ดีนะ เราแชร์ได้ แล้วตอนนี้เราก็รถมันรับ สี่สิบแปด กิโลวัตต์นะนะ แล้วก็แบตเตอรี่มันก็ยังไม่ร้อนนะ แต่ว่า ปัญหาคือ ระหว่างผมกินข้าวมันหยุดชาร์จ แล้วก็ถ้ามัน work ดีนะ ป่านนี้เราน่าจะมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเรามีแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะเฮ้ยแต่ว่าผมชอบแอปนี้นะ ของ บี เค เค มัน report ว่า แบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชาร์จเร็วแค่ไหน เนี่ย แอปอื่นนะของ Fortum แล้วอื่นมันจะไม่บอกแล้วนะ เพราะว่ามันมันรู้ได้ยังไงเนี่ย เพราะว่า รถ มัน report เอ่อ state เอ่อ บี เอ็ม เอส รถนั่นแหละของ บี เอ็ม เอส เนี่ยมันจะ report ไปให้ charger แล้วมันก็จะ charger มันก็จะโชว์ได้ว่าแบตเตอรี่มีกี่เปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ charger อันนี้มันก็ report ไป ทางอินเทอร์เน็ตนั่นนะแล้วก็เข้าไปในแอปอะฮะสะดวกดีนะ <laughs> เออ เนี่ยเราอยู่ที่นี่นะสุกนพุทธกำลังชาร์จ แล้วก็ ผมกะว่าจะขึ้นไปเที่ยวที่นี่ที่สเตกอสเตนแต่ว่า <laughs> Google บอกว่ามันแดงหมดเลยเนี่ยเออผมไม่รู้ว่ามันทำไมมันเป็นอย่างนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีรถโคตรเยอะเลยอ่ะ ช่วงนี้อ่ะ หน้าร้อนโคโรนานะ เอ่อ เพราะฉะนั้นเราก็ อาจจะ skip แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องชาร์จอีกนิดหน่อยแล้วเราก็จะลองขับขึ้นไปนั่นไปดูว่ามันเป็นยังไงนะ อืม โอเค ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วทำไมมันเป็นสีแดงนะเนี่ย <laughs> เพราะว่าถนนมันโคตรแคบเลยนะ แล้วก็ผมก็จอดเอ่อเดี๋ยวจะให้ดูนั่นเนี่ยมันผมเจอที่ที่มันว่างนิดหน่อยเนี่ย ผมก็จอดชิดๆเนี่ยแล้วก็ รถคันอื่นเขาจะได้ผ่านไปได้ ใช่ อ่าเราก็ไม่ต้องรีบไปหรอก เดี๋ยวให้ให้สามคันนั้นมาก่อน go go นั่นน่ะมันก็ต้อง มันต้องแชร์ถนนเนี่ย <laughs> ต้องใจเย็นๆหน่อยที่นี่อ่ะใช่ แล้วก็ไปแอวนั่นน่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมีหลายที่นะที่เราจอด แล้วก็เอ่อถ่ายรูปได้จะได้เห็นวิวเอ่อเนี่ยนะแล้วที่นี่ไม่ค่อยเห็นหรอกแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นไปนิดหน่อยแล้วเราจะเห็นวิวสวยเลยสวยมากเลย ผมขับตามเอ่อรถตู้เนี่ยนะ แล้วก็มันกลิ่น burn clutch มันกลิ่น clutch เผา <laughs> หรือว่าอะไร clutch ไหม้เหรอ <laughs> ดูข้างล่างนี่นะปุ๊บอือหือวิวอ่ะเดี๋ยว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 เนี่ยปุ๊บเลย <laughs> รถน้ำมันนี่ กลิ่นเหมือนอะไรกลิ่นเหมือนประทัดเลยนะ <laughs> แต่ว่า รถไฟฟ้านี่สบาย โอเคเรามามาถึงข้างบนแล้วนะ อันนี้ชื่อ Stegastein เราต้องขับถนนแคบมันขึ้นมาตั้งนานแล้วนะเราก็จะมาถึงนี่ แล้วก็ข้างบนนี่มีที่จอดรถนะมีห้องน้ำ แล้วก็อันนี้ที่คนเขาจะมาถ่ายรูปกันนะ อ่ามันเป็นไม้ มันเป็นคล้ายๆสะพานหรือว่าไม่ใช่หรอก มันก็จะยื่นออกไปเนี่ยนะแล้วก็จะเห็นวิวนะ แต่อันนี้ก็เหมือนกันตอนนี้มันย้อนแสงเนี่ย ถ้าจะให้ดีนะต้องมาตอนเช้า หรือว่ามาตอนเย็น ตอนนี้ส่วนใหญ่เขาก็จะถ่ายไปทางนี้ เดี๋ยวเราจะออกเป็นเดินไปนั่นดูเป็นยังไงนะ โอ้โหเนี่ยมีกระจกด้วยนะ อันนี้เป็นกระจกหนาเลยนะ แล้วก็เราก็เห็นวิวเนี่ย ที่ชาร์จอะไร Supercharger มันอยู่ข้างล่างนะ แล้วก็เอลลอนอยู่นี่นะ แล้วเราก็ขับไป เมื่อกี้เราขับไปทางนี้นะ แล้วก็วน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 ขึ้นมาถึงนี่เลย ใช่ โอ้วิวสวยนะที่นี่ วันนี้อากาศดี แถวนี้มีภูเขาเยอะนะ อืม เราต้องจอดอีกที่หนึ่งที่นี่นะ อันนี้มันมีที่เยอะเลยเนี่ยสำหรับจอดจอดรถได้ แล้วก็ ดูวิวอีกทีหนึ่ง <laughs> สวยมากเลยเนี่ย เหมือนสวิตเซอร์แลนด์นะนะ แต่ว่านี่เป็นนอร์เวย์ แล้วก็มีแกะด้วยเนี่ย ข้างล่างเนี่ย กินหญ้าอยู่ อืม ภูเขาเยอะเลยเนี่ย โอเค เราจอดอีกที่หนึ่งนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฟลมนะ แล้วก็ ถนนถ้าเราขึ้นไปอีกนะ อีกสักสิบกิโลเมตรเขาปิดถนนนะ มันเป็นเกี่ยวกับว่ามันมีอะไรท่วม เอ้ยไม่ใช่หรอก มันมีอะไรก็ไม่รู้อ่ามันอาจจะอันตราย มีอะไรหินล้นลงมา ตกลงมา แต่ว่าผมไม่แนะนำขับไปทางนี้หรอกอ่าถ้าคุณจะมาเที่ยวที่ฟลมนะ ส่วนใหญ่เขาจะปั่นจักรยานหรือว่าเดินแถวนี้หรือว่า ไปก็จะนั่งรถไฟมันจะมีนั่นน่ะฟลมบอมที่มัน ไปทางนี้นะ มันเป็นสำหรับนักท่องเที่ยวนะ แล้วก็เขาพูดถึงว่าทริปกับรถไฟเนี่ยสวยมากเลยจะเห็นน้ำตกอะไร มันจะมีผู้หญิงมาร้องเพลงที่น้ำตกด้วย <laughs> ใช่ อันนี้นะไม่ใช่น้ำตกอันนี้นะ อันนี้มันจะมีปะเลอะเลยนะ แต่ว่า ผมไม่ นั่งรถไฟไปหรอกคราวนี้อ่ะแค่จะให้ดูว่าถ้าจะมาเที่ยวนะ จะมาแอวที่ฟลมเนี่ยก็ ใช่รถไฟนั่นน่ะ ตอนนี้เราเริ่มใกล้ถึง Bergen แล้วนะ แต่ว่า ผมตัดสินใจว่าจะ skip Bergen นะ เราจะไปทางลัดเพราะเราต้องไป Stavanger ไงแล้วผมก็ เอ่อว่ามันเริ่มดึกหน่อยนะมันสามทุ่มแล้วอ่ะ เอ่อ แล้วก็ขี้ <laughs> ขี้เกียจไปไปทัวร์ทั่วนอร์เวย์นะเราก็ได้ไปเที่ยวตั้งหลายที่วันนี้โอเคเราก็จะ skip ไปทางลัดนั่นนะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังมีแบตเตอรี่ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เราชาร์จที่เออร์ลอนนะเราได้ชาร์จได้ครั้งเดียวนะวันนี้แล้วเราได้ขับ กี่กิโลเมตรอ่ะสี่ร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรวันนี้อ่ะไอ้ อืม นั่นเดี๋ยวเราก็ต้องเดี๋ยวมันจะต้องแยกไปไหนเนี่ยอ่าแล้วก็ข้างหน้านี่ก็ขับโคตรช้าเลย อืม โอเคเรามาถึงที่คีวีที่อูสนะแล้วก็ผมไม่รู้ว่ามันมีที่ชาร์จเนี่ยมันอันนี้มันดูใหม่นะเนี่ยใช่แต่ว่าตอนนี้เรามีเวลาที่นี่หน่อย เนื้อนี่มันเอ่อกี่โมงแล้วเนี่ยสามทุ่มสี่สิบสี่นะเราได้ชาร์จเจ็ดนาทีแล้วนะแล้วก็ เอ่อ เราต้องนั่งเรือข้ามไปเนี่ยและเรือเนี่ยมันเพิ่งจะออกไปสามทุ่มครึ่ง <laughs> แล้วก็อีกรอบหนึ่งนี่มันจะเป็นสี่ทุ่มยี่สิบเลยอะแปลว่าเรามีเวลาสักอีกครึ่งชั่วโมงนะที่เรานั่งแช่แล้วก็ชาร์จได้เพราะว่า เอ่อมันไม่มีความหมายถ้าเราจะขับไปนั่นก็จะไปรอที่ท่าเรือนะแต่ว่ามันมีที่ชาร์จอีกที่หนึ่งที่นั่นนะ แต่ผมอยากจะไปซื้อของอะไรนะมันมีมันมีร้านเนี่ยมันมีร้านคีวีเนี่ยจะไปซื้ออาหารอะไรนิดหน่อย แล้วก็ เออแล้วก็แล้วก็ชาร์จใช่แบตเตอรี่ตอนนี้มันเริ่มเยอะมันเริ่มร้อนแล้วนะสี่สิบสององศา แต่มันก็ยังรับหนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ เนี่ย สี่สิบสามกิโลวัตต์โอเคนี่เนี่ยสี่สิบสามกิโลวัตต์ ถ้าเราใช้ charger อันนี้นะมันมันเป็นมันเขาเรียก hypercharger มันน่าจะได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าแอมป์นะเหมือนที่เออรอนวันนี้อ่ะแต่ว่า ผมไม่อยากจะใช้อันนี้เพราะว่ามันอาจจะมี e-tron หรือว่า Kona หรือว่าคันอื่นที่ต้องการมากกว่าเรา แล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะหรอกแล้วยังไงเราก็มีเวลาปัดเลอะ เราก็อยู่เนี่ยใช่ <laughs> แล้วก็เนี่ยตอนเรามาถึงเมื่อกี้นี่เราเรายังมีแบตเตอรี่เยอะนะเนี่ย มีปัดเลอะเลยอ่ะที่จริงเราขับไปได้อีกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเลยอ่ะ แต่ว่า เราก็เราก็ติดอยู่นี่ เพราะว่าเรือใช่แล้วตอนเย็นนี่มันจะมีน้อยถ้าเป็นกลางวันนี่มันออกบ่อยกว่านี้หน่อย เราก็ต้องรอที่นี่แล้วก็เดี๋ยวไปซื้อของหน่อย นะเมื่อตอนกลางวันที่เรากิน kjøttkake นะที่มันเป็นลูกชิ้นนั่นนะอันนั้นที่มันแพงนะมันเป็นประมาณ สองร้อยกิโลเกือบสองร้อยกิโลหน่อย สักสักหกร้อยบาทใช่ <laughs> แล้วก็ทริปที่แล้วที่เราไป ดุมบอสอันนั้นนี่อันนั้นนี่เป็นเกือบโอ้โหเกือบเจ็ดประมาณแปดร้อยบาทแล้วนะใช่แพงมากเลยนะอาหารที่นอร์เวย์นะถ้ามันเป็นข้างทางนั่นนะมันจะแพงมากเลย แต่ว่าตอนนี้เราได้ไปซื้อของที่ ร้านขายของเนี่ยนะคีบีอันนี้ถูกกว่านะโอเคเราซื้อเราจ่ายประมาณ สามร้อยบาทนะเนี่ยเราก็ได้แซนด์วิช แล้วก็กล้วย แล้วก็ลัฟซ่า เอ้ยเอ้ย แล้วก็ องุ่น แล้วก็เอ่อ juice เอ่อ apple juice หนึ่งลิตรเนี่ย <laughs> กินได้อิ่มเลยนะแค่ร้อยกว่ากิโลหน่อยใช่ ก็ วันนี้ผมก็รู้สึกว่าได้ได้กินดินเนอร์กลางวันแล้วก็ไม่ต้องกินดินเนอร์อีกรอบหนึ่งแล้วก็กินแซนด์วิชแต่ว่าถ้าใช้ดีเราน่าจะมีไมโครเวฟน่าจะมีปลั๊กในนี่เหมือน Honda เราจะได้อุ่นอาหารได้ ตอนนี้ก็ต้องกินแซนด์วิชเย็น อันนี้เราก็มาขึ้นมาที่เรือแล้วนะ แล้วก็ <laughs> แบตเตอรี่มันร้อนแล้วนะมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ยอืมอุ่นสบายเลยไม่ต้องเปิดเครื่องอุ่นแล้วเนี่ย <laughs> สี่สิบเจ็ดองศา ใช่ผมสังเกตนะว่ามันเริ่ม มันเริ่ม ลดความเร็วแล้วนะตอนเราชาร์จนะมันเริ่มช้าใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้เราก็ต้องอยู่บนเรือนี้ตั้งสี่สิบนาที แล้วข้างนอกก็สิบห้าองศาเนี่ยมันก็น่าจะมีเวลาเอ่อเริ่ม cool down นะกว่าเราจะชาร์จอีกทีนึงเพราะแบตเตอรี่มันก็เยอะนะเนี่ยเราขับได้เท่าไหร่เนี่ยเราขับได้สามร้อยกิโลเมตรเลยอ่ะ <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะขับไปเอ่อ ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีรถข้างหน้าเราเยอะ เอ่อเมื่อก่อนนะตอนผมขับ Model X แล้วก็ขนของอะนะ เอ่อผมจะไปทางนี้เส้นทางนี้ ทุกอาทิตย์เลยหรือว่าสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งมาบ่อยมากแล้วนะเนี่ย แล้วก็ทุกทีนะถ้ามันมีรถเยอะหน้าเรานะมันจะมันจะโคตรช้าที่เนี่ยมันจะขับช้ามากเลยนะ เพราะฉะนั้นอ่ะ เหมือนวันนี้นะเราก็คงจะไปทางนี้นะไปทางฟิตใหญ่ใช่นะใช่เราไปทางนี้ที่มันใกล้กว่านิดหน่อยแต่ว่าถนนมันโค้งหน่อยแต่ว่า เราไม่ต้องไปติดข้างหลังคนอื่นแล้วเราก็จะมาถึงนี่ กลับมาถึง E สามสิบเก้าเนี่ย เร็วกว่าใช่คงจะเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ออกสตอร์แล้วนะ เรากำลังชาร์จรถแล้ว แบตเตอรี่มันร้อนใจตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว <laughs> เราได้แค่ สามสิบสาม กิโลวัตต์เพราะแบตเตอรี่มันร้อน แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราจะชาร์จ อันนี้เป็นจะเป็นครั้งสุดท้ายวันนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะเตรียมจะนอนในรถอะไรเนี่ย แล้วก็ที่จริงปกติ <laughs> ตอนเราไปเที่ยวนะ ผมก็จะแนะนำให้ ถ้าเป็นรถคันอื่นนะ ผมจะแนะนำว่า คุณน่าจะชาร์จเอ่อ fast charge รถตอนเย็นตอนแบตเตอรี่มันอุ่นอยู่ เพราะว่าถ้าชาร์จตอนเช้าตอนแบตเตอรี่มันเย็นมันจะชาร์จช้า <coughs> แต่ว่ากับ Leaf นี่ น่าจะชาร์จตอนเช้า <laughs> โอเค แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวเราจะเตรียมของในรถนะ เตรียมเตียงในรถเพราะว่าผมจะนอนในรถ ผมไม่เคยนอนใน Leaf เลยนะ ใช่ แล้วก็บางคนก็สงสัยว่าจะทำยังไง เพราะว่าตอนเราพับเบาะแล้วนะมันจะมันจะมีหลุมข้างล่างนะแต่ว่าผมมีวิธีจะทำยังไงนะ แล้วก็หลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่า Leaf มันมีที่เยอะนะ เนี่ย ผมเอา ฟูกใส่ไว้ในนี้มีที่ปะเลอะเลย แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีที่เดี๋ยวต้อง ยกฟูกนี่ออกก่อนว่าจะได้เห็นชัดดีโอเคเนี่ย ผมก็เอากล่องกล้วยมาด้วย ผมมี <laughs> มีในโรงรถปะเลอะเลย แล้วก็ เราก็จะกล่องกล้วยมาลองให้มันให้ฟูกมันพอดีพอดีนะ แล้วก็ตอนเราเดินทางเราก็แค่ย้าย กล่องกล้วยหน่อยให้มันให้มันใส่ของได้นะ เดี๋ยวเราก็จะเอานี่มาลองแล้วต้องเตรียม อะไรเนี่ยต้องเตรียม อันนี้แปลกนะเนี่ย อยู่ดีๆนะ มันก็หยุดชาร์จเลยเนี่ย ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์บอกว่า มันมีปัญหาอะไรไม่รู้ ก็แปลกนะเพราะว่าผมก็ได้ใช้คันนี้แหละนะ ปีที่แล้วอ่ะ ตอนเราไปเที่ยวกับฟอร์ดเไม่มีปัญหาอะไรเลย ไม่รู้วันนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ แล้วก็อันนี้ เมื่อเมื่อเช้าเนี่ยมันเป็นมันเป็น Delta Charger นี่เป็น เอ บี บี ไม่รู้มีปัญหากับ เอ บี บี ไหม เดี๋ยวจะลอง start อีกทีหนึ่งนะ โอเคเนี่ย เตียงเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ดูนุ่มดีนะเนี่ย ใช่ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็เป็นแค่เนี้ยแล้วก็กล่องมาลองพื้นนั่นนะ มันก็พอดีเลยนะ ใช่ แต่รู้สึกว่ามันต่ำกว่า เอ็ม จี นิดหน่อยนะ แต่ว่าผมเพิ่งจะเริ่มถ่ายวิดีโอเนี่ยนะ แล้วก็เมื่อกี้มันมันหยุดชาร์จที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะผมก็เริ่มชาร์จอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มันหยุดอีกทีหนึ่ง ที่ หกสิบเจ็ดเป เปอร์เซ็นต์ <laughs> รถคันนี้มันเป็นไรเนี่ยฮะ โอเคเรามาถึงที่พักแล้วนะ อันนี้มันอยู่เหนือจาก Stavanger นิดหน่อยนะ แล้วก็ผมชอบที่นี่เพราะว่ามันเงียบดี โอเค บางทีมันจะมีรถผ่านนิดหน่อย แต่ว่ากลางคืนมันก็จะมีแต่รถที่มันมาจากเอ่อเรือนั่นนะนอกจากนั้นมันก็จะเงียบดีนะ แล้วก็มันมีห้องน้ำสาธารณะด้วย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเปิดนั่นนะก็ดี เอ่อตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาอะไรมาบังหน้าต่างแล้วก็ เออแล้วก็เราต้องเตรียมรถเอ่อสำหรับแคมปิ้งนะ เออแล้วก็ ล็อกรถจากข้างใน แล้วก็ ปรับแอร์ หรือว่าเครื่องอุ่นใช้ที่นอร์เวย์เราต้องใช้เครื่องอุ่นเพราะมันเป็น สิบเอ็ด องศาข้างนอก เราก็เปิดเครื่องอุ่นไว้แล้วก็ให้มันอยู่ที่ ยี่สิบ องศา fan speed หนึ่งนั่นน่ะ แล้วก็ให้มันเป่า อย่างนี้ใช่มันจะมันจะมี ความร้อนออกมานี่ก็สบายเลยแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้จอในรถนะมันบอกว่าเป็น สิบเอ็ด องศาข้างนอก แต่ว่า Leaf Spy มัน report ว่าเป็น สิบสองจุดห้า โอเค แล้วก็แบตเตอรี่ก็ร้อนนะ สี่สิบห้า องศา ใช่ เอ่อตอนนี้ plan คือผมจะหลับนี่พักผ่อนหน่อย แล้วก็เราจะให้แบตเตอรี่มันเย็น <laughs> เย็นลงมั้ง แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะเช็คดูว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคนั่น good night นะ